ค่ะ อันนี้พี่ป๊อปเปิลก็ติดไป ตัวไฮไลท์นะคะฝั่งนี้สองชิ้นเนาะก็จะเป็นสีแบบ สีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะ ที่ติดไปแล้วเนาะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะ พี่ก็ติดสีชมพูกับสีเทา แล้วเมื่อกี้พี่ก็ตัดตัดตัวที่เป็นอ่ะคือความยาวของเขาเกินผมเราไงคะพี่ก็ตัดให้มันเท่ากันเนี่ยค่ะ คือพอเราตัดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็มามาหนีบนะคะ มามางุ้มอ่ะให้อ่ามารีดนะให้มันเข้าตามทรงผมของเราเลยนะคะ เพราะว่าตัว กิ๊บไฮไลท์ของของร้านพี่บับเปิ้ลนะมันสามารถที่จะโดนความร้อนได้ อันนี้พี่ติดสีแบบ ชมพูชมพูกับสีฟ้าที่เป็น two-tone นะเนาะน่ารักนะ คือแบบสวยง่ายๆ โดยไม่ต้องไปทำสีทำอะไรเลยค่ะเนี่ยพี่ติดไป แล้วเนี่ยคือเราตัดได้ใช้กรรไกรตัดแบบนี้เลยนะคะ ก็ตัดตามความยาวของของผมของเราเลยนะคะ เราก็จะได้ลุคที่แบบสดใสน่ารักนะคะ นี่เลย ตัดไปเลย คือเราก็ตัดให้มันใกล้เคียงกันกับ กับผมของเราอะความยาวความยาวจะเท่าๆกัน แล้วเดี๋ยวเราก็มาแบบหวีใส่ด้วยกันก็มันก็จะกลายเป็นแบบ เก๋ๆแฟชั่นแบบสวยง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปทำสีไฮไลท์ให้ผมเราเสียเลยเนี่ย น่ารักนะ คือใส่ได้ตลอดปีค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะแค่ปีใหม่นะคะ เนี่ยคือการทำไฮไลท์การทำสีผมมายุคนี้สมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติและชิลมากนะคะ เราก็แบบ ใส่ไปเลยตลอดปีสวยทั้งปีค่ะ เนี่ยฝั่งนี้เนาะ พี่ป๊อปเปิ้ลก็ ความยาวผมของพี่มันก็ นะต้องดูผมของตัวเองก่อนเดี๋ยวตัดผมของตัวเองไปด้วยเนาะ นี่เราก็เอาแบบ คร่าวๆ นี่นะคะ เราก็ตัดไปเลยค่ะ เราอยากให้แบบเป็นลุคประมาณไหน สดใสประมาณไหนเราก็ตัด เนี่ยเราก็จะได้ลุคที่แบบว่า ความยาวก็จะใกล้เคียงกันกับเรานะคะ เราจะติดหัวละกี่ชิ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับความพอใจเลยค่ะพอเราติดเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็ อ่ามาหวีให้มันเข้าทรง เพราะว่าเขาสามารถที่จะหวีได้เหมือนกันกับผมของเราเลยทำได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยตัวอพอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มารีดนะคะ มารีดรวมกันกับผมของเราได้เลย พี่ก็จะใช้ตัวรีดที่มันมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ การปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็การรีดก็รีดตามตามคำแนะนำที่พี่ป๊อปเปิ้ลบอกเลยนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะรีดได้ เราก็หวีค่ะ เวลาเรารีดเราก็หวีทีละช่อ เราก็แบบอยู่ที่หน้าร้านแหละก็สบายๆเดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลก็จะไปส่งของแล้วเนี่ยค่ะคือเราก็หนีบแบบนี้เลยค่ะ หนีบลงแบบเนี้ย ให้มันแบบว่า soft ไปตามผมของเรา หวีแล้วก็หนีบไฟอ่อนแล้วก็หักปลายแบบเนี้ยค่ะ งุ้มคือเวลามันโดนความร้อนน่ะ ตัวตัวเส้นไหมอ่ะมันจะมีความยืดหยุ่นเนาะมันก็จะทำให้แบบว่างุ้มงุ้มไปตามธรรมชาติค่ะ เนี่ยฝั่งนี้เราก็รีดนะคะ รีดก็ปล่อยให้เขางุ้มไปนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะม้วนได้รีดได้นะคะ ใครอยากได้ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะที่